สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดูที่ดินจัดล็อกขายนะครับ ที่ดินจัดล็อกขายแปลงนี้สวยนะครับติดถนนคอนกรีตทุกแปลงนะครับ เขาจัดเอาไว้อยู่ที่สองร้อยตารางวาทุกแปลงเลยนะครับ ก็จะมีส่วนด้านท้ายนั้นเกินสองร้อยตารางวาอยู่สองแปลงนะครับ ที่ดินเป็นโฉนดครุฑแดงของเรานี่แหละครับลมเย็นมากเลยเนาะ ด้านหน้าของแปลงนั้นติดถนนลาดยางเอ้ยติดถนนคอนกรีตทุกแปลงนะครับเขาได้แบ่งเอาไว้ อยู่ที่ความลึกตื้นของพื้นที่นะครับว่า แปลงไหนจะอยู่ลึกหน้าก็จะแคบลงนิดนึงนะครับแปลงไหนที่จะอยู่ตื้นหน่อยก็ เอ่อจะกว้างนะครับ เดี๋ยวส่วนรูปแปลงนั้นเดี๋ยวผมจะลงให้ดูด้วยนะครับว่าท่านใดชอบแปลงไหนแต่ตอนนี้ มีมีการวางมัดจำไว้สองแปลงคือแปลงที่หนึ่งกับแปลงที่สองส่วนที่อยู่ด้านหน้านะครับ ที่ดินแปลงนี้นั้นอยู่ที่ตำบลอาษา อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก นะครับ เป็นพื้นที่สวยนะครับ พื้นที่สวยของเรานั้นท่านใดที่มองหาพื้นที่แปลงเล็กๆเอาไว้สร้างบ้าน ผมคิดว่าที่ดินแปลงนี้ก็ไม่น่าพลาดนะครับ อยู่ติดกับอ องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านนานี่แหละครับของอาสาเขาเนี่ยแหละครับ อยู่กับอบต.อาสาเขาเลยครับห่างกันแค่ไม่ถึงร้อยเมตรแล้วครับ เส้นทางนี้วนได้รอบ อำเภอบ้านนาเลยนะครับเส้นนี้ก็ไป วิ่งข้ามคลองไม่ได้เลี้ยวซ้ายไปโรงพยาบาลบ้านนา เลี้ยวขวาก็ไปบางอ้อ นะครับ ที่ดินของเรานั้นเราดูจากภาพนี่ก็คืออยู่ที่ในรอยที่เราไถเอาไว้นี่แหละครับ ในรูปที่เราไถเอาไว้ที่เขาได้แบ่งเป็นรูปแปลงมีหลักโฉนด หลักหมุดเอาไว้พ่นสีแดงเอาไว้นี่แหละครับ เขาเริ่มต้นอยู่ที่ตารางวาละ สี่พันสองร้อยห้าสิบ บาท เขาจัดอยู่ที่ สองร้อย ตารางวานะครับ ด้านหน้าติดถนนคอนกรีตทุกแปลงนะครับทุกแปลงต้องติดคอนกรีต นะครับ อยู่ใกล้ตลาดบ้านนาหนึ่งกิโลห่างจากโรงพยาบาลก็หนึ่งกิโลนะครับไม่ถึงกิโลด้วยซ้ำไปนะครับทางมี ไปหลายด้านหลายที่นะครับ เดินทางสะดวกสบายนะครับอยู่กับตลาดบ้านนาเลยครับถนน ก็เป็นถนนลาดยางแยกเข้ามาเป็นถนนคอนกรีตนะครับส่วนตรงนู้นนะครับเป็นลาดยาง มันจะมีล็อกที่หนึ่งกับล็อกที่สองตอนนั้นนะครับเขาได้มีคนวางมัดจำมาไว้แล้ว ทั้งหมดมีอยู่เก้าแปลงนะครับ อยู่ที่สองร้อยตารางวา ส่วนด้านท้ายก็จะมีเกินสองร้อยตารางวานิดหน่อย ถ้าเกิดว่าสองร้อยตารางวามันน้อยเราก็เอาด้านท้ายก็ได้นะครับ เรื่องการถมดิน ถมนิดเดียวเองนะครับต่ำกว่าถนนคอนกรีตประมาณสามสิบเซน นะครับถมดินก็ ไม่มากนะครับ พื้นที่นั้นหันไปทางทิศใต้นะครับส่วนด้านโน้นคือทิศเหนือ เป็นพื้นที่สวยนะครับ ท่านใดที่มองหาที่ดินเอาไว้สร้างบ้านเล็กๆหรือว่าท่านใดที่อยู่แถวนี้ อยู่ที่ตำบลบ้านนาหรือว่าอยู่นครนายกอยากจะมีบ้านเอ่อ อยู่ใกล้ๆที่ทำงานของเราก็แปลงนี้ก็ไม่น่าพลาดนะครับ แปลงนี้พี่สาวเขาได้ทำเป็นการจัดล็อกขายเอาไว้รู้จักกันดีนะครับถ้าเกิดท่านใดนั้น สนใจอยากจะมาดูที่นั้นหรือว่าต่อรองราคาเดี๋ยวเราต่อกับพี่สาวผมได้เลยนะครับ ที่ดินสวยนะครับยาว ทุกแปลงติดถนนคอนกรีตหมดไม่ต้องเข้าซอยนะครับ ที่ดินมีทั้งหมดเก้าแปลงแปลงละสองร้อยตารางวาขายอยู่ที่ตารางวาละ สี่พัน สองร้อยห้าสิบ บาท ราคาต่อรองได้นิดหน่อยนะครับ ที่ดินตั้งอยู่ที่ตำบลอาษาอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก ไม่ว่าท่านใดนั้น อยากจะดูที่ดินดูได้ทุกวันนะครับทุกวันหรือว่าโทรปรึกษาที่ดินกับผมได้ทุกแปลงนะครับ เอ่อเรื่องการรีวิวขายที่ของผมนั้นมีอยู่มากมายหลายที่ที่ผมได้รีวิวขายที่เอาไว้ นะครับแล้วแต่เราจะไปเจอกันอยู่ที่ ตรงไหนนะครับ ถ้าเกิดเจอกันแล้วทักทายอยากจะถามก็ได้เลยหรือเข้าไปดูผมใน YouTube ก็ได้นะครับที่มีว่าที่มีชื่อว่าวิชัยขายที่ดินชะอม สระบุรีนครนายกนั่นแหละครับ แล้วก็ฝากกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับท่านใดที่กดติดตามแล้วก็ขอขอบคุณทุกท่าน นะครับท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเอาไว้ เวลาผมรีวิวขึ้นมาก็จะขึ้นของท่านเป็นคนแรกนะครับ ที่ดินสวยครับแปลงนี้ สนใจหรือว่าอยากคุยปรึกษาที่ดินแปลงนี้โทรมาคุยได้ทุกวันนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้นั้น ผมไปก่อนนะครับ ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชม ในการรีวิวของผม ขอให้ ทุกท่านโชคดีนะครับถ้าเกิดท่านใดนั้นสนใจแปลงไหน โทรมาคุยกันได้นะครับ ไปก่อนนะครับ